สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Demon Legend กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้มีตัวละครเข้าใหม่ในเซิร์ฟ 48 นะฮะนั่นก็คือกิยูนะครับสำหรับกิยูนะครับมีความสามารถคือโจมตีที่รุนแรงมากนะครับยิ่งพลังโจมตีมากกว่าศัตรูนะครับก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 150% นะครับตัวนี้สมควรทำมากๆเลยนะสำหรับการตี PVP และการตีบอสนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจะมาจัดเต็มในส่วนของกิยูนะให้ได้ 13 ดาวมีอาวุธประจำตัวมีแฟชั่นด้วยนะครับก็แน่นอนนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับมีส่วนของอะไรครับ Carnival นะเราจะมาแลกนะครับในส่วนสินค้าลดราคาที่เป็นกิยูนะเราแลกมา1ตัวนะครับอันนี้เราสามารถทำ9ดาวได้แล้วเนาะนะฮะเดี๋ยวทำ9ดาวก่อนนะฮะ สำหรับกิยูเนาะเราทำในส่วนของอะไรครับในส่วนของเครื่องรางมาเรียบร้อยนะนั่นก็คือในส่วนของโจมตีล้วนนะครับแล้วก็ในส่วนของ rune ก็เป็นโจมตีล้วนเช่นกันนะครับก็เน้นโจมตีเป็นหลักนะครับก็เดี๋ยวมาอัพระดับกิยูกันนะตอนนี้เราจะได้1ตัวนะครับแล้วเราทำเป็น9ดาวนะครับตอนนี้นะนะครับเราก็หาย8ตัวเนาะนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่า8หรือ9 8หรือ9ตัวนะเดี๋ยวทำให้เรียบร้อยนะ นะครับเดี๋ยวทำก่อนนะครับเป็น9ดาวก่อนเลยนะครับ ตัวละครมีเยอะนะ <laughs> นะครับทำได้สบายๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะสำหรับกิยูนะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะสำหรับการทำกิยูนะก็ตอนนี้มีเพชรอยู่222เนาะเลขสวยเหมือนกันนะเลขตองนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของกิยูโดยการเปิดไปก่อนเลยนะครับอันนี้นะเปิดสัก8ตัวก่อนเนาะนะฮะ1ตัวนะ1มาไหม20นะ ยังไม่มานะ ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่นะตอนนี้ เฮ้ยการันตีเลยเนี่ย โอ้โหตัวแรกการันตีเลยครับตอนนี้โอ้โหจุกๆเลยนะ1ตัวเลยครับตอนนี้ อุ้ยจะการันตีหมดเลยเนี่ย2ตัวนะครับ ยังนิ่งอยู่นะ โอ้โหการันตีนะ ตัวที่3การันตีนะครับ ตัวที่3มาแล้วครับ มาเร็วบ้างก็ได้นะ โอ้โหนี่จุกๆเลยเนี่ย โอ้โห4ก็การันตีเนี่ยฮะ โอ้โหนะฮะ เกินไปเกินไปนะตัวที่5ไม่การันตีนะ นะครับ ตัวที่6ว่าไง โอ้โหนะแบบเขาเรียกกันนะเหงื่อแตกเลยนะเนี่ย ตัวที่6ก็ยังนิ่งอยู่นะมันจะไปท้ายหมดเลยเนี่ย ตัวที่6ก็การันตีครับผม ตัวที่7นะ โอ้โหคือกี่ยูไม่มาเลยนะตัวที่7โอเคไม่การันตีนะตัวที่8นะ นะจุกๆเลยนะ โอ้โหตัวที่8ก็เกือบการันตีไหมเนี่ย การันตีจริงๆนะ8ตัวนะเดี๋ยวเราจะมาซื้อกี่ยูต่อนะฮะ นะครับเดี๋ยวมาทำนะ ทำให้ได้13ดาวก่อนแล้วกันนะ โอ้โหจุกๆเลยครับเพื่อนๆคือมันแทบการันตีหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เจอแบบจุกๆตั้งแต่เช้าเลยนะ โอเคนะฮะ โอเคนะฮะ อีก2ตัว กิยูอีก1ตัวไข่1ตัวนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไข่1ตัวใช่ไหมเดี๋ยวก่อนกดนี่ก่อนให้ครบเนาะให้ตันตันไปเลยเนาะ อ๋อตันไม่ได้ใช่ปะ ช่วยเลเวลหน่อยนะ โอเคครับอีก1ตัว นะครับเราก็จะเปิดอีก1ตัวนะครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะนะฮะ ครบหมดแล้วนะครับก็ไข่1ตัวนะครับ ก็ต้องเปิดเนาะ นะครับ เปิดต่อเปิดต่อ โอ้โหเหนื่อยจนหยดสุดท้ายเลยนะครับเนี่ย โอ้ยเจ็บปวดนะเจ็บปวดนะมาแล้วมาแล้ว โอเคนะ13ดาวแล้วเนาะกี่ยูนะฮะ เรียบร้อยครับกิยูนะแล้วก็เคนโดนะเอาให้สุดนะครับ เน้น เอาเหรียญให้พอนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเหรียญเราเยอะอยู่แล้วนะครับเหรียญทองนะ โอเคต่อนะครับ อันนี้เป็นโจมตีนะครับแก้ไขเป็นโจมตีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นลด เป็นนี่ดีกว่าลดความเสียหายพวกtrue damage นะเนาะแล้วก็อันนี้เป็นโจมตีนะครับเน้นๆไปเลยนะ เอาให้สุดนะครับ200เรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็สุดเหมือนกันนะ แต่อันนี้ยงได้แค่อันเดียวเนาะได้แค่อันเดียวนะเพราะว่าหายากนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยว สำหรับยูเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ของอะไรครับธรรมโยเนาะแปลงธรรมโยไปนะครับให้เป็นสายของกิยูไปเนาะนะฮะ หลอมขั้นสูงนะครับชุดนี้นะฮะ จะเป็นชุดนี้นะของกิยูเนาะนะฮะ เป็นกวางสอดคล้องไม่ใช่แปลงเนาะ โอเคเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นชุด นักล่านะครับ เป็นอากาศะนะไม่เอานะ เราเอากิยูครับ ตังหมดอีกแล้ว ตังหมดอีกแล้วนะ โอ้พันหลักพันล้านเนาะหมดซะแล้วนะครับ มากันต่อมากันต่อครับ 3,000ไหมเนี่ย คิวทาโร่เหรอ ต้องเป็นกี่ยูสินะฮะ มูจิโร่ ไม่เอาไม่เอาจะเอากี่ยูนะฮะ โอ้มูจิโร่มาอะไรครับเนี่ย อาคาสะอีกแล้วนะฮะ เฮ้ยทำไมเป็นอาคาสะเหมือนเดิมล่ะ โอเคมาแล้วนะ โอ้โหเล่นตัวมากทีเดียวนะสำหรับกิยูนะ มาแล้วชุดสียูมาแล้วนะครับตอนนี้นะ โอเคใส่มาแล้วนะครับกิยูนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อนะครับ ในส่วนของอะไรครับในส่วนของกิยูเนาะ นี่นะครับเราจะมารับเนาะรับอันนี้เสร็จนะครับเราก็มาซื้ออาวุธประจำตัวนะครับ โอเคนะฮะ ใส่ให้กิยูเลยนะ รับเลยครับ ไม่รอช้านะ ไอ้ที่มันเกินมามันจะเป็นอยู่ในหมวกใบไม้เนาะนะฮะ คือกินเกินได้นะสบายๆนะไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะมันจะมาอยู่ในหมวกไม้เมื่อกี้นี้ที่เรานั่นกันนะโอเค13 ล้านนะฮะตอนนี้สวยเลยแหละนะ แล้วก็ อันหนึ่งก็คือแฟชั่นเนาะ ขอแบบแฟชั่นไวๆหน่อยเนาะแฟชั่นแบบ7 ครั้งมาได้ไหมนะฮะสำหรับแฟชั่นกิยูนะครับ ครั้งที่2ผ่านไปนะครั้งที่3ครับ ครั้งที่4ครับ ครั้งที่5ครับ ครั้งที่6ครับ ครั้งที่7นี้ขอให้มาเลยนะ โอเคนะ ดวงดีนะ ครั้งที่7มาเลยนะครับสำหรับกิยูนะกิยูรักเราหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าตัวก็การันตีแล้วนะอันนี้มาแป๊บเดียวนะสำหรับกิยูนะใส่หล่อๆมาเลยนะครับสำหรับกิยูนะ หล่อเท่นะครับต่อมาอะไรอ่ะที่เราต้องทำคือในส่วนของ เดี๋ยวก่อนนะผมขาดอะไรอีกอะ กิยูเราทำครบแล้วหรือยังนะอาวุธเสร็จอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังมีขาดอะไรอีกไหมนะเดี๋ยวก่อนนะ ครบแล้วล่ะนะ สำหรับกิยูนะเราก็ทำครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบ ตีแรงนะฮะตัวตรงนี้นะค่าพลังก็คือ3.5 ล้านนะครับแล้วก็เลือด10 ล้านนะครับตรงนี้นะ นะ อ๋อผมขาดนี่ผมลืมไปนะขาดอันนี้ไปนะ เดี๋ยวผมจะกินของใครดีล่ะ ตอนนี้ผมใส่ใครไปอ่ะ อ๋อผมใส่มุซันไปแน่เลยนะใส่มุซันไปนะเดี๋ยวเอาจากมุซันมานะ ใส่กิยูนะนึกว่าลืมอะไรนะลืมเลือดนั่นเองเนาะนะสำคัญมากนะ กดไปเลยครับเรียบเรียบร้อยเรียบร้อยนะเงินมีอยู่ที่6,000 ล้านนะ 6,600 ล้านนะครับ ดีมากเลยเนาะตอนแรกผมคิดว่าอาจจะต้องใช้ทัพทีมเนาะในการซื้อแฟชั่นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับกิยูนะครับ เดี๋ยวมาดูค่าพลังกับพลังโจมตีกันสักหน่อยนะครับว่ากิยูเนี่ย ทำในส่วนของเลือดนะเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะจะเขาเรียกอะไรนะ จะได้ค่าพลังเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเรามา test ในคลิปหน้านะครับว่ากิยูเนี่ยครับตีบอสดีแค่ไหนแล้วตีคนดีแค่ไหนเดี๋ยวมารีวิวกิยู13 ดาวแบบสุดสุดแบบนี้นะจัดเต็มนะว่า damage ที่ทำกับบอสได้เป็นเท่าไหร่นะครับนะฮะ โอ้แต่ว่ากิยูนะตัวละครกิยูนี่คือแบบ สุ่มแบบแทบการันตีเกือบทุกครั้งเนาะ นะฮะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหจุกๆเหมือนกันนะจุกหัวใจเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายนะกิยูก็รักเรานะแล้วแฟชั่นนี่คือมาแบบ7ครั้งเป๊ะพอดีนะฮะ กดยาวๆกดกันยาวๆนะฮะ กดต่อกดต่อ เราเพิ่มในส่วนของอะไรครับโจมตีไปให้สุดไปเลยนะ นะครับ โอเคเรียบร้อยนะ มาดูค่าพลังของกิยูกันดีกว่านะ จาก3ล้าน5เนาะตอนนี้เป็น4ล้าน4นะครับ แล้วก็เลือดนะฮะเป็น 11 ล้านนะจาก 10 ล้านนะครับ ก็เดี๋ยวมา test นะฮะมา test กันนะครับสำหรับกิยูใหม่นะครับว่านะครับมีความแรงเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะ ไม่ใช่วันนี้สิ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะจะมีการรีวิวในส่วนของกิยูใหม่นะว่าตีบอสได้แรงแค่ไหน ตีคนได้แรงแค่ไหนนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ